สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถบรรทุกนะครับ สวัสดีชาว YouTube สวัสดี FC เพื่อนๆนะครับที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เดิมๆอีกแล้วนะครับ คือแบบ จะลองใช้กล้องนะครับ GoPro ติดที่ปลายหมวกนะครับ ขึ้นไปติดที่ปลายหมวก
ตอบแชทบ่อยแน่นาบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ อ้าย
นี่เราจะไปติดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกำลังหาวิธีปีนนะครับ ปีนขึ้นไปติดเจ้ากล้อง GoPro นะครับ แล้วก็ถอยแทงซ้ายให้เพื่อนๆลองดู มุมนี้นะครับ นี่จะได้ภาพมาประมาณนี้อีกสัก มุมหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีเวลามากนะครับ เวลาว่าง เรามารอบรรจุตู้นะครับ ปกติแล้วพี่วินมอเตอร์ไซค์แกจะ มา หยุดรถให้มาดูท้ายให้นะครับ ในเวลากลางคืนอย่างเงี้ยต้องให้แกมาดูนะครับแต่เคสนี้นะครับมันเป็นเวลา กลางวันแล้วเป็นโอกาสที่แบบผมมาก่อนเวลาเนาะผมก็เลย ปีนไปติดกล้องพี่ๆเขาจะได้ไม่ต้องรอเราเนาะว่างจัดนะประมาณนั้นนะครับ ก็เลยติดกล้องให้เพื่อนๆดูมุมนี้แล้วผม จะถอยเข้าเอง ผมจะถอยเข้าเองนะครับ ต้องกราบขออภัยด้วยเนาะ ผมจะถอยเข้าเองนะครับ เดี๋ยวผมก็โยกหัวออกนะครับรอจังหวะแล้วผมก็จะมือหยุดรถเองนะครับ แล้วก็ ถอยเข้าไปเองนะให้เพื่อนๆดูนะครับว่า หน้างานจริงๆแล้วมันลำบากไหมมันยากไหมนะครับ แต่เคสนี้เราถ่ายให้ดูใน กลางวันเนาะ แต่ถ้า วิ่ง ถอยบ่อยๆหลายๆครั้งจริงๆมันก็จะ ชินหรือเขาเรียกว่าอะไรอะ จำลายได้เองนะครับมันก็จะง่ายนะสำหรับถ้า คนที่ถอยบ่อยแล้วนะครับ อันนี้เรามาก็อาทิตย์ละครั้งสองครั้งจะบอกว่าบ่อยก็บ่อยนะครับ จะบอกว่าไม่บ่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ในแต่ละครั้งก็พี่เขาก็จะมาดูให้นะทุกเกือบทุกรอบเลยครับ ส่วนมากก็จะเข้าตอนเย็น อันนี้รถพี่เขาจอดนะ จะถึงปากซอยแล้วผมก็ต้องชิดทางซ้ายก่อนนะครับ ชิดซ้ายนี่ซอยก็คือ อีกนิดนึงนะครับ ซอยก็จะเป็นซอย เหมือนซอยหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีซุ้มนะครับ ที่สำคัญคือเสาซุ้มห้ามไปโดนของเขานะครับ ให้เขาอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น เราก็เล็งเหมาะปากซอยเหมือนกว้างนะครับ แต่ว่าซุ้มที่เราจะต้องเข้าเพื่อนๆเห็นไหม มันแคบนะครับ ต้องเข้าช่องกลางตรงนั้นนะครับ มันแคบนะ แต่ว่า คำว่าขับรถเทรลเลอร์เนาะมันก็จะ มีความพยายามหลายๆคนก็จะเข้าได้แหละแต่อย่างที่เรามาถ่ายทำนะครับพูดแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูหลายๆรอบเนี่ยคือเราอยากให้คนใหม่ๆนะครับเขาได้ดูได้รับรู้ได้เอา เขาเรียกประสบการณ์สายตาเนาะ <laughs> จดจำนะครับ ว่าประมาณนี้ยังไงเรา น้องๆที่ขึ้นมาขับใหม่จะได้ แก้ไขหรือเอาจำเหตุการณ์ตัวนี้ไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เล็ง เปิดกระจกนะครับการถอยต้องเปิดกระจกนะครับดูรถเริ่มช้าแล้ว แล้วก็ยกมือให้คันพี่แท็กซี่เขาจอดนะครับ เขาจอดปุ๊บผมก็โยกไปเลยนะครับจากชิดซ้ายก็โยกหัวไปทางขวาให้สุดนะครับ พอโยกหัวไปทางขวาให้สุดแล้วก็ดันหางนะครับดันพับนะครับ เอาหัวดันหางนะครับดันไปเรื่อย พอดัน เข้าไปแล้วนะครับดันนิดประมาณนี้พอรู้ว่ามันใกล้จะได้แล้วนะครับใกล้จะโอเคใกล้จะพอดีแล้วเราก็คืนหัวตรงนะครับสังเกตที่กล้องนะครับกล้องอยู่บนหัวอยู่บนหมวกนะครับคืนตรง แล้วก็ถอยตรงไปนะครับจุดนี้ก็คือถ้าพับอีกมันจะโดนเสาใช่ไหมเราก็ตรงไปก่อนพอตรงเพลาล้อกลางอยู่ที่เสาคาดว่าจะไม่โดนแล้วก็พับดันต่อนะครับเอาหัวพับดันหางต่อนะครับก็ส่งสัญญาณแตรขอบคุณพี่ๆนะครับ แล้วก็โบกมือให้เขาไปได้แล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆ ชมให้จบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถอยยาวไปนู่นโดยที่แบบไม่มีคนดูไม่ได้อวด อุตริเก่งแต่อย่างใดนะเพื่อนๆคืออยากจะถ่ายให้เพื่อนๆชมเนาะ เวลาพี่ๆวินเข้ามาดูก็เกรงใจวันนี้ก็ถือโอกาส ถอยเองเข้าไปก็แล้วกันนะครับแล้วก็เราถอยค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่มันจุดเนี้ยมันจะมีรถอยู่นะครับ รถอยู่ขวามือฝั่งผมนะ ถ้าดูจอก็จะซ้ายมือจะมีรถอยู่ด้านซ้ายนี่เอ้ยยังไม่ใช่มันมีรถจอดอยู่ด้านซ้ายเราก็ต้องเบี่ยง ไปอย่างนี้นะครับซอยนี้เป็นซอยตันนะครับแล้วผมก็ค่อนข้างมาบ่อยหลายคนเขาจะจำรถได้ต่อให้เขาไม่จำรถผมเขาก็จะรู้เลยว่าจะซอยนี้จะมีเทรลเลอร์ถอยแบบนี้นะครับ ก็ลูกค้าเราก็จะมีรถมาลงมาเลมาขึ้นของนะครับรถเบียร์มาขึ้นของอยู่นะครับก็ เขาจะชินนะครับในซอยนี้จะเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าจะมีเทรลเลอร์ถอยนะเราก็ดูจังหวะเอานะครับถ้ารถเก๋งรถอะไรมาอย่างมอเตอร์ไซค์เข้าไปได้แล้ว เนี่ยมีรถจอดอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้ารถเก๋งรถอะไรมาเราก็แอบ ส่วนมากผมก็จะแอบฝั่งซ้ายหน้าจอนะครับคือขวาคนขับเนาะ ส่วนมากผมก็จะแอบซ้ายหน้าจอให้รถเขาวิ่งผ่านตรงนี้เดี๋ยวจะมีรถวิ่งผ่านยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยรับชมให้จบแล้วก็ขอคนละ1ไลค์คอมเมนต์ด้วย สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วยับเมน คลิปนี้